สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำสไลม์สูตรท็อปปิ้งค่ะ เออ อันนี้เป็นภาคสองนะคะ เราจะทำ เออทำใหม่นะคะ คือทำต่อจากอันนี้ ซึ่งคลิปที่แล้วก็คือคลิปที่เราลงไป นะคะก็คือคลิป เออ คลิปอะไรอ่ะ อ๋อ ใช่ คลิปสอนทำสไลม์สูตรท็อปปิ้งนะคะ นี่ ที่เราเรียกว่าท็อปปิ้งเพราะว่ามันเราใส่เศษสีเข้าไปแล้วมันจะเหมือนท็อปปิ้งใส่เต็มอย่างนี้นะคะ กดยังไม่มีเสียงก็แข็งนะคะ แข็งกระด้าง มันก็นิ่มกับเด้งแค่นั้นนะคะ คุณสมบัติก็ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่หรอก ก็ เชิงนิ่มมาเลยแต่มันก็เด้งดึงดึงดึง เราสามารถเอาไปใช้ในการทำวิธีแก้แข็งก็ได้นะคะ เพื่อทำให้มันนุ่มขึ้น ค่ะวิธีแก้แข็งเดี๋ยวฝากติดตามกันคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเหมือน วิธีทำเหมือนคลิปนี้เลยนะคะ คลิปที่แล้วเลย โอ้ยสีติด ค่ะวิธีทำก็ทำเหมือนอันนี้เลย แต่ว่าจะใส่กลีเซอรีนบอแรก น้ำยาสไลม์กลีเซอรีนบอแรกน้อยลงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาผสมอย่างอื่น แล้วก็ใส่กลีเซอรีนบอแรกให้ดูกันเลยค่ะ เราก็ใส่กาว ใส่ที่สองช้อนนะคะ เอาใหม่แล้วเรากะเป็นสองช้อนแล้วนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้มัน เราต้องใส่กาวสองกาว กาวมากกว่าตัวโลชั่นหนึ่งส่วนนะคะ สมมติเราจะใช้สองช้อนแล้วก็ใช้โลชั่นแค่ช้อนเดียวพอ นะคะ พอค่ะ อาจจะใช้ช้อนอื่นมาช่วยขูดหรือนิ้วก็ได้นะคะ ใช้ได้หมด ใส่ครีม คนค่ะ ผสมสี และใส่เศษสีเข้าไปนะคะ คนค่ะ ค่ะต่อไปก็จะใส่น้ำยากลีเซอรีนบอแรกนะคะ ใส่ไปแค่นิดเดียว ก่อนนะคะ ใส่ติดเดียวเลยค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะนิดเดียว นี่ให้ให้น้อยที่สุดนะคะเท่าที่จะใส่ได้ นี่ ก็ คนให้เข้ากันนะ นี่ได้แล้ว ยังยังคนให้เข้ากันนะคะ ใส่ทีละนิดนะคะ เราถ้ามันยังเหลวเราค่อยใส่เติมค่ะ เพราะถ้าเราใส่เยอะแบบคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือคลิปสอนทำสไลม์สูตร สูตรเออสูตรท็อปปิ้งนะคะ มันก็จะเหลวเอ้ยแข็ง อันนี้ก็ยังเหลวอยู่นะคะ อย่างนี้แล้วเราก็ค่อยใส่ไปทีนี้ มันก็เริ่มเกาะตัวกันแล้วนะคะ แต่มันก็ยังไม่เป็นค่ะ เฮ้ย ใส่เยอะเกินอ่ะ ใส่ทีนี้นะคะ แล้วก็คน ถ้าเหลวไปก็ใส่อีก ถ้าแข็งไปก็ จะแก้ไม่ได้นะคะ นี่ก็เริ่มเป็นแล้ว คนให้เข้ากันนะคะ อย่าเพิ่งแน่ใจนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแน่ใจนะคะว่ามันยังเหลวอยู่ เราก็คนให้ มันเข้ากัน เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับอีกก้อนหนึ่งตอนที่ เราทำเสร็จกันค่ะ ค่ะ ก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทียบความแตกต่างกับ ความนุ่มหรือแข็งของมันกันเลยค่ะ ค่ะ จะมาดูก้อนแรกกันนะคะ ก้อนที่เราทำเมื่อคลิปที่แล้ว นี่ นะคะ ก็ขออภัยด้วย อุ้ย ติด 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 นะคะ ขอโทษค่ะ ค่ะ ก้อนนี้กด กดก็ไม่มีเสียงนะคะ อาจจะมีนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ดัง ก็ยืดแล้วก็ขาดง่ายนะคะ ไม่ค่อยนิ่มนะคะ แต่เด้งดึงดึง ยืดจากข้างบนก็ขาดง่ายนะคะ ยืดจากข้างบนก็ขาดง่าย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูก้อนต่อไปกันเลย ค่ะ ก้อนนี้ก็เป็นก้อนที่เราทำเมื่อคลิปนี้นะคะ ก็คลิป คลิปนี้นั่นแหละ นิ่ม แล้วก็ยืด ยืดไกลมาก ยืดจากข้างบนให้ดูนะคะ ยืดมากเลย อ๋อ แล้วก็กดมีเสียงด้วย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ แผ่ได้ด้วย ยืดอะชอบชอบยืดมาก อาจจะติดนิดนึงเราชอบเร็วๆนิดนึงอย่างนี้ ค่ะสำหรับ ก้อนนี้ก็สามารถนำไปทำให้มันนิ่มขึ้นได้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนการทำให้สลามนิ่มขึ้นค่ะ ค่ะที่สีมันเป็นสีออกเทาๆในกล้องแบบนี้นะคะก็เพราะว่า เราเอามาถ่ายหน้ากล้องนะคะมันสีไม่แจ่มนะคะ
ของโปรด ไม่ต้องเอาขวดใหญ่มาก
แผ่ไม่ได้นะคะ
ยี่สิบกว่า ต้องเอาปิ๊ก
นี่แผลก็ไม่ค่อยละ แข็งด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเอามา สอนทำให้มันนิ่มขึ้นนะคะ ค่ะส่วนอันนี้ก็ ยืดมากแผ่ได้ด้วยจะแผ่ให้ดู
ตอนเบรกให้เปรมด้วย
นิ่ม กดมีเสียงด้วย เสียงดังอ่ะ ยิ้มฟินมากๆเลย
หัดขับเลย
แต่อันนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะอันนี้ท็อปปิ้งไม่ค่อยเยอะอันนี้ท็อปปิ้งเยอะกว่านะคะ
เอ้ยเราไปหัด
มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ
จะได้วันหลังจะได้พาไปเที่ยวมั่ง โอ้ยถ้าขับได้ก็ขับได้ไม่ลอง
อันมีเสียงรบกวนเสียงดังมากนะคะเพราะผู้ใหญ่เขาคุยกัน ยืดมากสี สีมันก็ไม่แตกต่างกันนะคะนี่ อุ้ยติด ค่ะเดี๋ยวจะมายืดแข่งกันดู ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ เอาเลยนี่ ก้อนที่นุ่มกว่า คือก้อนที่สองยืดเร็วกว่านะคะ ส่วนก้อนนี้ค่ะ มาแล้วอุ้ย เออ อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นมานี้ ก็ยืดอยู่นะคะแต่มันก็ ไหลช้ามากอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปิ้วลงไปเลยนะคะก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนให้สอน สอนทำก้อนนี้ให้นิ่มขึ้นนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ อ๋อแทนนี้เพจฝากติดตามเพจกันด้วยนะคะ ชื่อเพจว่า Jack Slime by แทนดี้ค่ะวันก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย